ขนลุกคักปูเอ้ยนะคะ ได้ยินเสียงน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงนี้แล้วขนลุกคักอีหลีเชื่อว่าหลายคนก็คือสิบ่ทันได้ยินเสียงน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงเพลงนี้นะคะ ได้เห็นทางด้านพี่ออมแอมละไมแสงทองค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการถ่ายตอนที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการซ้อมร้องเพลงก่อนเข้าฉากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ มื้อวานนี้นะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็คือสิพากันได้รู้แล้วนะคะว่านี่แหละทางด้านบอสโจยมนิลนะคะได้เอิ้นมาได้มีการถ่ายภาพยนตร์เนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับ มื้อวานนี้ถือว่าเป็นซีนใหญ่ค่ะพี่น้องได้มีการร่วมเอาดารานักแสดงหลายท่านหลายคนไปถ่าย ในฉากมื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะก็มีหลายท่านหลายคนบ่ว่าสิเป็นทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ดิวธีรพัฒน์ค่ะพี่น้องทางด้านพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแส นางเอกออมแอมละไมแสงทองทางด้านพี่ก้อยชาลินีนางเอกป๋อมแปมนะคะทางด้านตูมตามเน็กนฤพลนะคะเบลนิพาดาจังสี่ค่ะพี่น้องและก็อีกหลากหลายท่านหลากหลายคนนะคะมื้อวานนี้ถือว่าเป็นซีนใหญ่นะคะได้มีการเอิ้นว่าเอาดาราอ่าส่วนมากหลายคนวันเถาะไปถ่ายในมื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องมื้อวานนี้ก็มีน้องอุ๋งอิ๋งนำนะคะแล้ว อุ๋งอิ๋งก่อนที่น้องจะเข้าฉากนะคะน้องได้มีการซ้อมร้องเพลงเพลงนี้ค่ะพี่น้องแอดมินได้ยินแค่คำแรกนะคะ แค่คำแรกกะขนลุกแล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะพี่น้องอีหยังวะติ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังคลิปสะก่อนแล้วเชื่อว่าหลายคนก็คือสิคิดคือกันนะคะเอาไปฟังคลิปสะก่อน
วาที่วานเจ้าให้นำแยง อันว่าเหลวล้วนแก้วหายอ้อใหญ่ให้หวีพักตา ข้าจันโอยไป ผู้ผู้ใหญ่เพียงฟ้า มันมาลายอขึ้นถึงเล่ากองไข่นวย สวยหยิบตองจองอยู่เทียนเล่มดอกแหงงาม คืออันอันบองบอง สอว่าเจ้า ที่วางใจให้น้ำแยง อันว่าเหลว
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดก็ขอขอบคุณคลิปจากช่องพี่ออมแอมและไม่แสงทองนำเนาะพี่น้องเนาะคันเพิ่นบ่ได้ถ่ายเอาตอนที่อุ๋งอิ๋งซ้อมเฮาก็คือสิบ่ได้ยินเสียงอุ๋งอิ๋งน้องร้องเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่าอ่าสิเป็นจังใดก็คือสิแบบรอพุ่นละมือ อ่าพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง มื้อฉายอีหลีพุ้นล่ะเฮาจั่งสิได้ยินอุ๋งอิ๋งร้องเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่แหละก็ขอขอบคุณนะคะทางด้านพี่ออมแอมนำที่ได้ถ่ายมาให้เฮาได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเว้าแล้วก็ขนลุก เอฟ ซี แฟนคลับ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดแหน่ คันให้ถามแอดมินค่ะพี่น้อง เว้าได้คำเดียวว่าขนลุกคักปู่เอ๋ยนะคะ สำหรับเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แอดมินคิดได้อย่างเดียวเลยค่ะพี่น้อง เหมือนคนสมัยก่อน คือผู้เฒ่าผู้แก่สมัยโบราณจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง เสียงน้องอุ๋งอิ๋งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเป็นตาเงิดอีหลีเดนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งปีอ่าตอนนี้น้องอายุ สิบแปด ปีแม่นบ่ซั้น แต่เป็นหยังเสียงคือจั่งผู้เฒ่าสมัยก่อนแท้นะคะ แอดมินเคยจำคำของทางด้านพ่อกานต์ชัยได้ก่อนหน้านี้ที่เพิ่นเคยได้มีการเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพิ่นเคยเว้าถึงอุ๋งอิ๋งนะคะว่าอุ๋งอิ๋งนี่น้องคือจั่งผู้เฒ่าสมัยก่อน พ่อกานต์ชัยเว้าขึ้นมาแบบนี้เลยเด้ค่ะพี่น้อง เว้าแล้วก็ขนลุกนะคะ พ่อกานต์ชัยบอกว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งคือจั่งผู้เฒ่าสมัยก่อน คันเว้าคำว่าผู้เฒ่านี่ ผู้เฒ่านี่ก็ส่ำส่ำเด็กน้อยแม่นบ่ซั้นเอานะคะ ผู้เฒ่านี่ส่ำเด็กน้อย เด็กน้อยนี่สิมักแบบเอิ้นว่าอ่าบ่รู้จักหยังจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง สงสัยหยังก็ถามจั่งซี้ล่ะตามประสาเด็กน้อยตามประสาผู้เฒ่านะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับทางด้านอ่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เวลาน้องสงสัยหยังจั่งซี้น้องก็สิมักถามพี่หมอนอิง มักถามผู้ใหญ่ อันนี้คือหยัง อันนี้เฮ็ดจั่งใด อันนั้นเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้แหมนะคะ แล้วนี่ล่ะพ่อกานต์ชัยก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งนี่คือจั่งผู้เฒ่าสมัยก่อน ลองสังเกตเบิ่งพ่อกานต์ชัยว่า เป็นหยังอุ๋งอิ๋งนี่น้องอายุ สิบแปด ปี ปกติ เอฟ ซี ส่วนมากนี่ต้องเป็นอายุรุ่นส่ำน้องรุ่นราวคราวเดียวกับน้องมาติดตามน้อง แต่ว่าเป็นหยังคือมีแต่ผู้เฒ่ามาติดตามน้องแม่นบ่ซะเนานะคะ นี่ล่ะพ่อกานต์ชัยก็ได้มีการเว้าถึงเรื่องเรื่องนี้นะคะ แอดมินได้ฟังแล้วก็อ่าเป็นตาคิดอยู่ที่พ่อกานต์ชัยเพิ่นได้เว้าออกมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เสียงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตามที่แอดมินได้ขึ้นคลิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะคะก็ถือว่าคือผู้เฒ่าสมัยโบราณอีหลีนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เสียงแบบเสียงแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ คันหลับตาฟังนี่รู้เลยว่าไม่ใช่เด็กอายุ สิบแปด ปีร้องพี่น้อง คิดคือกันบ่ลองหลับตาฟังเบิ่งนะคะ คิดได้คำเดียวคือเป็นคนสมัยโบราณมาร้องเพลงนี้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นเด็กอายุ สิบแปด ปี อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มาร้องเพลงแบบนี้นะคะกะเป็นตะเงิดอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากนะคะที่อุ๋งอิ๋งน้องตั้งใจซ้อมมากๆเนาะพี่น้องเนาะก็น้องสิเข้าฉากเอิ้นว่าซ้อมแล้วซ้อมอีกค่ะพี่น้องส่วนสิได้เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นงานหินสำหรับอุ๋งอิ๋งเลยวันเถาะอุ๋งอิ๋งบอกว่า สำหรับเพลงเพลงนี้นี่นะคะบ่แม่นคือเพลง อ่าธรรมดาทั่วไปนะคะสำหรับเพลงธรรมดาทั่วไปนี่สิเป็นแบบเอิ้นว่าอ่าขอแค่จำเนื้อได้อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ล่ะแต่ว่าสำหรับเพลงคายอ้อนี่นะคะเพลงเพลงนี้นี่ที่อยู่ในฉากนี้นี่น้องบอกว่าบ่แม่นเพียงแค่ต้องจำเนื้อได้เท่านั้นนะคะต้องจำรายละเอียดเพราะว่าแต่ละคำนี่สิมีเอิ้นว่าเป็นคำสมัยโบราณน้องว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเป็นคำสมัยโบราณนะคะก็ถือว่าเป็นคำยากเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ล่ะแต่สำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะก็เอิ้นว่ามีความพยายามฝึกฝน ฝึกฝนฝึกซ้อมพี่น้องแบบ ตั้งใจอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งตั้งใจขนาดนี้ เอฟ ซี แฟนคลับสิบ่ไปเบิ่งมันก็จั่งใดอยู่แม่นบ่สะเนาเชื่อว่าสำหรับเรื่องเรื่องนี้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เห็นถึงความตั้งใจของอ่าหลายท่านหลายคนพุ่นละนะคะของดารานักแสดงศิลปินหลายท่านหลายคนพุ่นละนะคะเชื่อว่าทุกคนอยากเบิ่งเรื่องนี้เต็มที่แล้วอยากให้ฟ้าวฉายออกมาเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ละบางคนบอกว่า แค่ได้ยินเสียงน้องอุ๋งอิ๋งแค่ท่อนเดียวค่าบัตรข่อยก็คุ้มแล้วพันนะพี่น้องแต่ว่าหมู่เจ้าเชื่อบ่นะคะสำหรับหนังเรื่องนี้อาจจะมีการเข้าไปดูซ้ำเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นนะคะบางคน อาจสิบอกว่าข่อยไปเบิ่งเรื่องนี้แล้วสามรอบแบบประประมาณแบบติดใจเรื่องนี้จั่งซี้แหมเชื่อบ่เอาต้องมีคนไปเบิ่งสามรอบ แอดมินคิดว่าเด้นะคะอันนี้อันนี้แค่คิดเด้อค่ะพี่น้องแค่คิดบ่ได้หมายความว่าสิเกิดขึ้นจริงแต่ว่าอาจจะเป็นไปได้แม่นบ่ซั้นเพราะว่าหลายคนนี่แบบอาจจะอยากเห็นลูกสาวนะคะเบิ่งอาจจะอยากเห็นลูกสาวเล่นหนังจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของน้องอยากเห็นแบบเอิ้นว่า น้องได้เล่นหนังจั่งซี้บางคนบอกว่าข้อยเบิ่งรอบเดียวนี่ข้อยบ่จุใจข้อยต้องเบิ่งสองถึงสามรอบพู้นพันนะพี่น้องเอาแต่ว่าเหมือนกับว่าได้มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องเนาะได้มีการเหมาอ่าโรงหนังหลายรอบแล้วนะคะมื้อท้ายเราก็มารอเบิ่งกันนะคะว่าเพิ่นสิแบ่งไปสาขาใดแหน่จั่งซี้แหมค่ะพี่น้องก็เข้าเบิ่งฟรีนั่นล่ะนะคะก็มารอเบิ่งกันวันเถาะแอดมินก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะค่ะพี่น้องหนังยังไม่ฉายแต่ว่าก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านหลายคนได้มีการเหมารอบหนังเหมาโรงหนังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แอมมี่ก็เพิ่งเคยเห็นกับหนังเรื่องนี้นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเอาเฮาก็มารอติดตามรอรับชมได้วันเถาะนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ